เราก็จะมา สอนวิธีการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น LEMP Stack นะครับ ก็คือเป็นจะมีซอฟต์แวร์ที่เราลงนะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการจะเป็น CentOS นะครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ Nginx นะครับ แล้วก็ ตัว Database MySQL แล้วก็ติดตั้ง ภาษา PHP นะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว Hamburger ตรงนี้นะครับ Hamburger Menu แล้วก็มาที่ Compute Engine นะครับ แล้วก็กดไปที่ VM Instance ของเรานะครับ ทีนี้ในหน้าต่างนี้นะครับ เราเห็นว่ามีผมได้รัน Instance ตัวหนึ่งไว้อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ Instance ชื่อว่า Web Server นะครับ ให้เราใช้ตัวนี้นะครับ Connect เข้าหาตัวเซิร์ฟเวอร์ของเราเพื่อติดตั้ง Nginx นะครับ ก็ให้กด drop down ตรงนี้นะครับ จากนั้น Open in Browser ตรงนี้นะครับ ระหว่างนี้เรารอสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อเชื่อมต่อไปยัง เซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ โอเค ทีนี้เข้ามาได้แล้วนะครับ ทีนี้เราสวิตช์ไปที่ root นะครับ ก็คือ super user นะครับ พิมพ์คำสั่ง su นะครับ แล้วก็ enter จากนั้นก็ใส่ password ที่เรากำหนดไว้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้คำสั่งในการติดตั้ง Nginx นะครับ พอดีผมได้โน้ตไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะสวิตช์ไปที่หน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ขอแบ่งเป็น 2 จอนะครับ โอเค ทีนี้ flow นะครับ ก็คือในการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ จะประกอบไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตัวที่เป็น LEMP Stack นะครับ บน ระบบปฏิบัติการ CentOS เวอร์ชัน8 นะครับ วิดีโอก่อนหน้านี้ผมได้สอนการติดตั้งตัว VM Instance ไปแล้วนะครับ อยู่ใน Setup พวก Compute Engine ที่เราลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ จะเป็นขั้นตอนที่ 2 นี้นะครับ เราจะติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์นะครับ โดยที่ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกับตัว Apache นะครับไอ้นั่นก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับ แต่ในนี้ในตัวอย่างวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาติดตั้งตัวที่เป็น Nginx นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรา set time server ของเราก่อน ซึ่งวิดีโอก่อนหน้านี้เรายังไม่ได้ setup ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็ให้พิมพ์ sudo นะครับ timedate ctl นะครับ แล้วก็ enter นะครับ นี่ผมขออนุญาตใช้ copy ฝั่งนี้เลยนะครับ เพื่อให้ สะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับ copy มาแล้วก็วางนะครับ โอเค เราดูว่าโซนที่มัน available อยู่ตอนนี้ เราก็เลือกมันจะของเราจะเป็นเอเชียแล้วก็ slash Bangkok นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพิมพ์มาเลยก็ได้นะครับ โอเค เป็นคำสั่งนี้นะครับ เพื่อ set time zone เป็นเวลาท้องถิ่นของเรานะครับ โอเค ลำดับถัดไปนะครับ ตัว CentOS ระบบปฏิบัติการที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ default มาจาก Google เราลองอัปเดต ตัวแพ็กเกจแล้วก็ System มันนิดหนึ่งว่าเผื่อมันมีแพ็กเกจใหม่ๆอะไรมานี่นะครับ ให้เรารันคำสั่งนี้นะครับ yum update นะครับ ก็คือทำการอัปเดตแพ็กเกจซอฟต์แวร์นะครับ default ที่ ติดตั้งมาจาก Image ของทาง Google นะครับ โอเค เราเห็นรายการด้านบนนะครับ ใน list ดังนี้นะครับ อันนี้คือแพ็กเกจที่จะถูกอัปเดตนะครับ หลังจากเราตอบ yes ตรงนี้นะครับ ก็คือมีทั้งหมด 33 แพ็กเกจตรงนี้นะครับ ที่จะถูกอัปเดตนะครับ ให้เราตอบ yes นะครับ แล้วก็ enter นะครับ ระหว่างนี้เราก็รอ ตัวติดตั้งที่กำลังอัปเดตแพ็กเกจอยู่นะครับ จะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ใครจะหากาแฟมาจิบทานก็ทานได้เลยนะครับ
It's been a long day without you, my friend.
ระหว่างนี้ฟังเพลงไปก่อนนะครับ
And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way
ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ
from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you
โอเค complete แล้วนะครับ
come along.
จากนั้นเราทำการพิมพ์คำสั่ง yum upgrade อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่ออัปเดต System นะครับ โอเค ไม่มีอะไรใหม่นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการติดตั้ง Nginx นะครับ เพื่อทำหน้าที่เป็น Web Server นะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่ง yum install แล้วก็ Nginx นะครับ Enter นะครับ ตอบ yes นะครับ เราจะเห็นว่ารายละเอียดตรงนี้นะครับ จะถูกติดตั้งแพ็กเกจอีก 40 แพ็กเกจนะครับ ดาวน์โหลดไซส์ไฟล์ทั้งหมด 14 เมกนะครับ กด Y แล้วก็ Enter เลยได้เลยนะครับ โอเค ระหว่างติดตั้งแพ็กเกจให้กับตัว Instance ของเรานะครับ ที่จะทำหน้าที่เป็น Web Server นะครับ แล้วก็เดี๋ยวฟังเพลงกันต่อนะครับ
Way
โอเค
where we began.
ดูเหมือนรอบนี้เร็วมากนะครับ เพราะไฟล์มันขนาดเล็กนะครับเมื่อกี้ 13 เมกโอเค อันนี้คือติดตั้งตัวแพ็กเกจ Nginx เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราลองเช็คดูหน่อย พิมพ์คำสั่ง nginx -y นะครับขีด v นะครับ nginx -v แล้วก็ enter นะครับ โอเค ได้ nginx เวอร์ชัน1.14.1 นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่ม config ตัว Nginx ที่เราเพิ่งลงไปเมื่อกี้นะเพื่อทำหน้าที่เป็น Web Server นะครับ ให้เราไปแก้ไขไฟล์ nginx.conf นะครับ ผ่านอยู่ที่ etc แล้วก็ nginx แล้วก็ nginx.conf นะครับ ก็คือผ่านตามนี้เลยนะครับ ผมก็จะพิมพ์ vi etc นะครับ nginx engine เราพิมพ์บน Secure Shell ครับ เราพิมพ์ตัวอักษร 2 หรือ 3 ตัวนี้เราสามารถกด Contact ได้เลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ เราไม่ต้องพิมพ์ที่เป็น full path นะครับ จากนั้นกด enter นะครับโอเคเราก็จะเข้ามาแก้ไขไฟล์ ทีนี้ให้เราแก้ตามนี้เลยนะครับ พอดีผมโน้ตไว้แล้วคร่าวๆนะครับ worker processor อะไรพวกนี้นะครับ ก็คือ core ตอนเราจะจำได้ไหมครับ ตอนที่เราสร้าง instance นะครับ ว่าเราสร้างเป็นกี่ Virtual CPU เนี่ยนะครับสำหรับ instance นี้นะครับ ผม search หาตัวคำนี้ก่อนนะครับ instance ตัวนี้ที่ทำเป็น demo นี้ผมสร้างเป็น 2 Virtual CPU นะครับคำสั่งในการค้นหาบน text file นี้ครับ ให้เราพิมพ์คำสั่ง slash นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับคำสั่ง slash เป็นคำสั่งในการไฟล์นะครับ ไฟล์ค้นหานะครับ โอเคเราก็จะเจอตรงนี้นะครับ worker process โดย default แล้วเมื่อโดย default แล้วมันเป็น auto นะครับ ก็โอเค เราจะแก้หรือไม่แก้ก็ได้นะครับ ในนี้พอดีผมขอแก้หน่อยแล้วกัน ผมพอดี config ตัว instance ไว้ 2 CPU นะครับ2 virtual CPU ผมก็ใส่เป็นเลข 2 อย่างนี้นะครับโอเคถัดไปที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือ multi affect นะครับ เราก็พิมพ์ค้นหาอย่างนี้นะครับ พิมพ์ค้นหาได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ variable ตรงนี้ไม่มี โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราไปที่ถัดไปนะครับ ก็พิมพ์ slash นะครับ เหมือนเดิมนะครับ slash โอเค นี่เป็นตั้ง default ไว้ที่ 65 นะครับ ระยะเวลาในการทำเมาส์นี่ผมขอเปลี่ยนเป็น 15 นะครับ ก็คือตัวเลขที่เราปรับจูนไว้แล้วนะครับ Server Token นะครับ โอเค ดูว่าเป็น โอเค โอเค เป็น off อยู่แล้ว ตัวนี้ไม่มีนะครับ เราเลื่อนลงมาด้านล่าง ทีนี้เราปรับเพิ่มในส่วนของ Client Max Size นะครับ ลอง search ดูนะครับ ว่า default ค่าเป็นเท่าไหร่ก่อนนะครับ โอเค variable นี้ให้เราเพิ่มเข้าไปนะครับ copy ก็ กดเพิ่มได้เลยนะครับ ผม insert เข้าไปตรงนี้นะครับ โอเค ก็ insert เข้าไปได้เลยนะครับ ลายนี้นะครับ โอเค ถัดมานะครับ ตามนี้เลยนะครับ ให้เรา uncomment variable ตามนี้เลยนะครับ gzip โอเค โดย default gzip ไม่มี ไม่เป็นไรนะครับ จากนั้นเรากด save ไฟล์นี้ได้เลยนะครับ กด shift แล้วก็กด colon อย่างนี้นะครับคำสั่งในการ save แล้วก็ wq นะครับ แล้วก็เครื่องหมายตกใจอย่างนี้นะครับ กด enter ทีหนึ่งอันนี้คือ save แล้วก็ออกจากไฟล์นี้นะครับ ทีนี้ ถัดไปที่เราต้องการแก้ไขนะครับ ก็คือแก้ไข ตัว flash CGI นะครับ ก็คือตัวนี้นะให้เราไปแก้ไขไฟล์นี้นะครับ พิมพ์คำสั่ง vi ตามนี้นะครับ เมื่อกี้ผมก๊อปมาเพื่อจะให้เร็วนะจากนั้นกด enter เข้าไปนะครับ เรามาเช็คข้างในดูว่า มีการแก้ไขไหม โอเค TP โอเค ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะครับ ไม่ต้องเพิ่มอะไร ค่า default มาถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นออกจากไฟล์นี้ก็คือกด colon แล้วก็ Q นะครับ Enter ทีหนึ่งนะครับ จากนั้นตรวจสอบ Nginx ของเราไฟล์ config ว่า มันมี error มีอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ พิมพ์ Nginx นะครับ ขีด t นะครับ แล้วก็ enter โอเค เราจะพบว่า มี fail ด้วยนะครับ มี fail argument ตรงนี้ นะครับ โอเค ให้เราเข้าไปแก้ ไฟล์นี้นะครับ Nginx เหมือนเดิม ตัวแปรนี้ อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ ผมลอง คอมเมนต์ไปก่อน แล้วก็กด save นะครับ โอเค จากนั้นลอง run nginx -t ทีหนึ่งครับ โอเค successfully test path นะครับ แสดงว่าตัวแปรนี้ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราลอง ดู status ของ Nginx นะครับ หลังจากที่เราลงไปนะครับ พิมพ์คำสั่ง system นะครับ ctl แล้วก็เว้นวรรคเคาะวรรคหนึ่งครั้งนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า status แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์คำว่า nginx นะครับ จากนั้น enter นะครับ โอเค นี่นะครับก็ enter โอเค จะเห็นว่ามันยังไม่ได้ start นะครับ ให้เราพิมพ์ start นะครับ system ctl แล้วก็ start service นี้นะครับ พิมพ์คำว่า start นะครับ start nginx แค่นี้นะครับ จากนั้น ลองรันคำสั่งเดิมอีกทีหนึ่งที่เป็นคำสั่ง check status นะครับ โอเค เราจะเห็นว่า Nginx ตอนนี้ active แล้วนะครับ ขึ้น running อย่างนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราลอง access เข้าตัว Web Server เราดูนะครับ ผ่าน IP นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ map domain point เข้ามาเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เราเช็ค IP ด้วยคำสั่ง ifconfig นะครับ แล้วก็ enter นะครับ อันนี้จะเป็น internal IP นะครับ ซึ่ง external IP จะไม่โชว์ในนี้นะครับ เวลาดู external IP นะครับ ให้เรามาที่หน้านี้นะครับ หน้า VM instance ของเรานะครับ external IP คือตรงนี้นะครับ จากนั้นเรา copy นี่เลยได้เลย กด copy หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะ copy จากนั้นเปิดที่เบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็วาง แล้วก็ enter นะครับ โอเค เราจะเห็นเป็นหน้า default ของ Nginx ขึ้นมาแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ การติดตั้ง Nginx เป็นอันสำเร็จแล้วนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวพบกันวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ